สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนกันหัวข้อที่2นะคะในบทที่2นะคะก็คือในเรื่องของอนุภาคในอะตอมและไอโซโทปค่ะนะคะหลังจากที่เราได้เรียนจบกันไปแล้วในส่วนของแบบจำลองอะตอมนะคะวันนี้เรามาเริ่มต้นหัวข้อที่2กันเลยค่ะ ค่ะมาดูกันนะคะในส่วนของอนุภาคในอะตอมนะคะจะประกอบไปด้วย3อนุภาคด้วยกันนะคะอนุภาคที่1นั้นก็คือโปรตอนค่ะครูจะให้สัญลักษณ์เป็นตัว P ตัวเล็กนะคะแล้วก็มีประจุแสดงความเป็นธาตุทางไฟฟ้านะคะที่อยู่ด้านบนนะคะก็คือเป็นบวกนะคะเนื่องจากว่าโปรตอนนั้นมีประจุเป็นบวกค่ะนะคะสัญลักษณ์ก็เลยกลายเป็น P บวกนะคะต่อไปอนุภาคที่2ก็คือนิวตรอนค่ะนิวตรอนนั้นมีประจุเป็นกลางทางไฟฟ้าจะสังเกตได้ว่านะคะด้านบนของ N น่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของนิวตรอนนี้นะคะตัว N เล็กเนี่ยจะไม่มีประจุบวกหรือประจุลบอยู่ข้างบนแสดงถึงความเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะนิวตรอน ต่อไปมาดูประจุที่3มาดูอนุภาคที่3นะคะก็คืออิเล็กตรอนอิเล็กตรอนนั้นจะมีประจุเป็นลบค่ะสัญลักษณ์ก็คือตัว E ย่อมาจากอิเล็กตรอนตัวที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะคะเห็นไหมคะภาษาอังกฤษก็คืออิเล็กตรอนนะคะเราจะนำตัวย่อนะคะสัญลักษณ์ตัวย่อที่อยู่ด้านหน้ามาเป็นสัญลักษณ์นะคะแทนค่าอิเล็กตรอนแล้วก็แสดงประจุเป็นลบด้านบนนะคะโปรตอนตัวย่อก็คือตัว P สัญลักษณ์ก็เป็นตัว P บวกนะนิวตรอนนะคะตัวแรกก็คือตัว N นะคะก็สัญลักษณ์ก็คือตัว N เล็กไม่มีประจุเป็นบวกและเป็นลบส่วนอิเล็กตรอนนะคะมาจากตัว E ด้านหน้านะคะก็จะมีประจุเป็นลบนะคะอันนี้เป็นอนุภาคที่อยู่ภายในอะตอมนะคะทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอะตอมของธาตุอะไรก็ตามจะมีจำนวนอนุภาค3ชนิดนี้อยู่ในอะตอมนะแต่ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่จะไม่เท่ากันนะคะในแต่ละอะตอมของธาตุนั้นๆเนาะ มาสรุปอีกทีนะคะดูในภาพที่ครูนำมานะคะอันนี้เป็นแผนผังรูปของอะไรคะอะตอมหนูดูตรงกลางค่ะตรงกลางนะคะเห็นไหมตรงกลางของรูปภาพตรงกลางนั้นจะเป็นก้อนใหญ่ๆเลยก้อนใหญ่ๆนี้ตรงนี้เขาเรียกว่านิวเคลียสค่ะนิวเคลียสจะอยู่ตรงกลางของอะตอมนะคะซึ่งข้างในนิวเคลียสเนี่ยจะมีอนุภาคที่กล่าวมาเมื่อกี้3ตัวนั้นเพียง2ชนิดด้วยกันนะคะก็คือ ในส่วนของโปรตอนและนิวตรอนนะคะไอ้ก้อนใหญ่ๆนี้นะดังนั้นตัวสีฟ้าฟ้าแล้วก็มีประจุเป็นบวกนะคะก็คือสัญลักษณ์ของโปรตอน ส่วนตัวสีแดงนะคะก็คือสัญลักษณ์ของนิวตรอนเห็นไหมคะจะไม่มีค่าทางประจุไฟฟ้าเลย ดังนั้นตัวที่อยู่ตรงกลางคือนิวเคลียสนั้นจะเป็นตัวที่อยู่ของโปรตอนและนิวตรอนรวมกันเป็นนิวเคลียสอยู่ข้างในใจกลางของอะตอมทุกชนิดนะคะ ส่วนจะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดของธาตุนั้นๆนะคะและอีกตัวหนึ่งนะคะก็คืออิเล็กตรอน อิเล็กตรอนครูจะให้เป็นสีเขียวเห็นไหมคะมีประจุเป็นลบเนาะก็เลยใส่ลบตรงกลาง อิเล็กตรอนอยู่ตรงไหนล่ะนะอิเล็กตรอนก็อยู่ด้านข้างนะคะข้างๆนะคะอยู่เป็นรอบเป็นระดับพลังงานที่เราได้เรียนกันมาแล้ว ในส่วนของแบบจำลองอะตอมนะคะ สรุปนะคะตรงกลางคือนิวเคลียสค่ะ ซึ่งจะมีในส่วนของโปรตอนและนิวตรอนเกาะกันอยู่นะคะ และจะมีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสนะคะ อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของอะตอมนะคะว่าอนุภาคทั้ง 3 ชนิดนั้นอยู่อย่างไร โอเคนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปอนุภาคในอะตอมกันอีกรอบนะคะ อนุภาคในอะตอมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันก็คืออิเล็กตรอน โปรตอน และก็นิวตรอนนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ก็คือตัว P นะ P คือโปรตอนเนาะ E คืออิเล็กตรอน แล้วก็นิวตรอนคือตัว N ซึ่งครูได้พูดไปแล้วเมื่อกี้นะคะ มาดูค่ะในส่วนของประจุนะคะ ประจุนะคะ ประจุของอิเล็กตรอนนะคะ จะมีค่าเท่ากับ-1นะคะ โปรตอนมีประจุเท่ากับบวก1นิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้าจึงเป็น0นะคะ มาดูช่องต่อไปค่ะ ในส่วนของประจุนะคะ ประจุในหน่วยของคูลอมนะคะ วงเล็บตัว C C ตัวนี้อ่านว่าคูลอมนะคะ อิเล็กตรอนเนี่ยนะคะ จะมีประจุเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลัง 19 คูลอมนะคะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ ในส่วนของฟิสิกส์นะคะ เราต้องนำไปใช้เหมือนกัน ฉะนั้นเรียนเคมีเรียนฟิสิกส์เราใช้เชื่อมโยงกันได้นะคะมาดูตัวถัดไปค่ะ ในส่วนของโปรตอน โอ้โห มีขนาดเท่ากันเลยกับในส่วนของประจุของอิเล็กตรอนนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูลอม ฉะนั้นในส่วนของประจุในหน่วยของคูลอมนะคะ ทั้งอิเล็กตรอนและโปรตอนจะมีค่าเท่ากันค่ะ ส่วนนิวตรอนนั้นไม่มีค่าน้ำหนักในส่วนของประจุเลยนะ มาดูช่องถัดไปค่ะ ในส่วนของมวล มวลในที่นี้นะคะ ครูจะนำมา2หน่วยด้วยกัน คือหน่วย AMU กับมวลของในหน่วยของกรัม โอเคนะคะ ในหน่วยของมวลในหน่วยของกรัมนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าอิเล็กตรอนกับโปรตอนเห็นไหมคะ อิเล็กตรอนกับโปรตอน แล้วก็นิวตรอน สังเกตที่เลขยกกำลังค่ะ เลขยกกำลังทั้ง3ตัว ตัวเลขที่มีเลขยกกำลังมากที่สุดก็คือลบ28 เห็นไหมคะ มากในที่นี้ก็คือจำนวนตัวเลขเนาะนะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบก็คือมันจะมีค่าน้อยที่สุดเลยนะคะ ก็คืออิเล็กตรอน มีเลขยกกำลังถึงลบ28โอ้โห0 0 0 0 ตั้ง28ตัวนะคะแสดงว่ามีขนาดเล็กมากเนาะดังนั้นอิเล็กตรอนจะมีขนาดเล็กที่สุดนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกันใน3ส่วนนี้ ส่วนโปรตอนกับนิวตรอนสังเกตเลขยกกำลังค่ะเลขยกกำลังเท่ากันคือลบ24ฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้ว่าโปรตอนกับนิวตรอนนั้นมันมีขนาดใกล้เคียงกันแต่นิวตรอนนั้นมันจะมีขนาดเป็นไงคะมากกว่านิดนึงนิดนึงนะคะสังเกตจากตัวไหนตัวท้ายค่ะเห็นไหมคะเลขทศนิยมนะโปรตอน 1.6726 แต่นิวตรอนจะอยู่ที่ 1.6749 เห็นไหมคะมีค่ามากกว่าน้ำหนักมากกว่าโปรตอนอยู่นิดเดียวเองนะคะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ อนุภาคในอะตอมค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่ในส่วนของเลขมวลเลขอะตอมและไอโซโทปกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะขึ้นในส่วนของ เนื้อหานะคะเกี่ยวกับเลขมวลเลขอะตอมและไอโซโทปนะคะสิ่งที่หนูต้องรู้กันก่อนนะคะในเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของสัญลักษณ์นิวเคลียร์ค่ะสัญลักษณ์นิวเคลียร์คืออะไรนะคะสัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุที่เขียนแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานเราเรียนไปแล้วนะคะว่าอนุภาคมูลฐานมี3ชนิดถูกต้องไหมคะคือ1โปรตอนนิวตรอนและก็อิเล็กตรอนทีนี้ไอ้เจ้าตัวโปรตอนนิวตรอนและอิเล็กตรอนเนี่ยที่เรารู้กันว่าโอ้ตรงกลางนะมันคือนิวเคลียสนะนิวเคลียสก็คือเป็นตัวที่อยู่ในส่วนของโปรตอนกับนิวตรอนเกาะกันอยู่นะคะใจกลางเลยนะคะแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่รอบๆถูกต้องไหมคะทีนี้ในส่วนของตรงนี้แหละนะคะเราจะเอามาชั่งเป็นน้ำหนักนะคะในส่วนของธาตุกันนะคะดังนั้นเราเรียนรู้กันไปแล้วว่าแต่ละตัวนั้นมันหนักเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะแต่ทีนี้ในแต่ละธาตุแต่ละชนิดเนี่ยจำนวนโปรตอนหรือจำนวนอิเล็กตรอนนะคะหรือแม้กระทั่งในส่วนของจำนวนนิวตรอนเนี่ยมันจะไม่เท่ากันค่ะดังนั้นก็เลยมีการกำหนดเป็นสัญลักษณ์ของธาตุหรือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ขึ้นมา ดูในรูปภาพนะคะที่ครูนำมาให้นะ X นะคะตัว X ตัวใหญ่นะคะสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุค่ะธาตุเนี่ยมีหลายชนิดที่เราได้ท่องกันและครูก็ให้นักเรียนไปท่องแล้วนะคะในส่วนของ8หมู่นักเรียนจะพบว่าดูฝั่งขวามือนะคะ Na N ตัวใหญ่และ A ตัวเล็กนะคะเราเรียกว่าธาตุโซเดียมนะคะมีเลขอะตอมเท่ากับ11นะคะส่วน H ตัวใหญ่ก็คือ ไฮโดรเจนจะสังเกตว่าเวลาเราเขียนสัญลักษณ์ของธาตุเนี่ยเราจะใช้ตัวพยัญชนะตัวแรกนะคะ ของชื่อของธาตุชนิดนั้นมาใช้เป็นตัวย่อ นะคะเป็นสัญลักษณ์ของธาตุแต่ถ้าเกิดมีธาตุถัดไปที่เราค้นพบแล้วซ้ำกันตัวแรกซ้ำกันเราจะให้เอาตัวที่2มาเพิ่มนะแต่โดยให้เขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กอย่างเช่นโซเดียมเห็นไหมคะตัวแรกตัวใหญ่ตัว N ตัวใหญ่นะตัวที่2คือ A เล็กเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไม่เขียน A มาด้วยเนี่ยมันจะไปซ้ำกับธาตุชนิดอื่นซึ่งค้นพบก่อนหน้าก็คือไนโตรเจนนะคะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเขียนสัญลักษณ์เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะคะตรงนี้ไปท่องมาแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ มาดูนะคะสัญลักษณ์ของธาตุสมมุติว่าครูให้เป็นตัว x สมมุตินะคะเป็นตัว x นะคะด้านบนหนูจะเห็นว่าเป็น A atomic as number นะด้านล่างเป็นตัว C แต่ทีเนี้ยก็คือครู ดูเบื้องต้นก่อนนะคะว่า A ในที่นี้คืออะไรคือเลขมวล C ใน C หรือ Z ในที่นี้ก็คือเลขอะตอมแต่ครูไม่อยากให้นักเรียนจำว่าเอ๊ะข้างบนเป็น A ข้างล่างเป็น Z ข้างล่างเป็น Z ข้างบนเป็น A อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสลับกันนะคะ แต่ครูจะให้นักเรียนสังเกตว่าถ้าเกิดตัวเลขที่มากเนี่ยค่า2ค่าค่า A กับค่า Z เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งมากและตัวหนึ่งน้อยดังนั้นให้รู้เลยทันทีเลยว่าตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่เป็นเลขที่มีจำนวนมากนั้นเราจะเรียกมันว่าเลขมวล ส่วนตัวเลขที่มีจำนวนน้อยๆนะคะนะจำนวนน้อยที่เขาเขียนมานั้นจะเป็นเลขอะตอมโอเคนะคะเพราะเวลาหนูไปเจอข้อสอบบางฉบับหรือข้อสอบในส่วนของการทดสอบต่างๆนะคะหรือในเว็บต่างๆหรือการสอบเข้าต่างๆนะบางทีเขาก็เขียนสลับมานะคะฉะนั้นครูไม่อยากให้หนูไปยึดติดว่าเอ๊ะข้างบนต้องเป็น A นะข้างล่างต้องเป็น C หรือ Z นะคะแต่ให้เราสังเกตว่าถ้าเป็นตัวเลขที่มากนั้นมันคือเลขมวลค่ะแต่ถ้าเป็นตัวเลขที่น้อยมันคือเลขอะตอมค่ะนะคะบางทีเขาเขียนสลับกันเนาะมาดูเลขมวลคืออะไรเลขมวลนั้นก็คือในส่วนที่อยู่ตรงไหนคะ เป็นตัวเลขที่มากเนาะมันเป็นส่วนที่อยู่ครูเขียนข้างบน P บวก P บวกก็คือโปรตอนประจุบวกบวกกับนิวตรอนเป็นศูนย์ก็คือนิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้าเนาะเรารู้อยู่แล้วนะคะเมื่อกี้ว่าตรงกลางนั้นก็คือส่วนที่อยู่ของโปรตอนกับนิวตรอนเกาะรวมกันอยู่ใจกลางเป็นในส่วนของนิวเคลียสดังนั้นนิวเคลียสเนี่ยจะเป็นตัวที่เอามาชั่งน้ำหนักในส่วนของเลขมวล โอเคนะคะ ส่วนตัวข้างล่างนะคะเลขอะตอมเลขอะตอมนั้นอ้าว P กับ N ไปแล้วแสดงว่าตัวที่เหลือต้องเป็นอิเล็กตรอนแน่เลยนะหลายคนเข้าใจอย่างนั้นนะไม่ใช่ค่ะตัวเลขอะตอมนั้นจะเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวนของโปรตอนอย่างเดียวแต่ถ้าเป็นเลขมวลนั้นจะเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวนของโปรตอนบวกกับนิวตรอน คือในส่วนของนิวเคลียสมีค่าตรงนี้เป็นส่วนของค่าของเลขมวล จะมีค่ามากนะส่วนเลขอะตอมนั้นก็คือเป็นตัวเลขที่แสดงจำนวนของโปรตอนอย่างเดียวนะซึ่งจะมีค่าน้อยกว่าเลขมวล นะคะเข้าใจตรงกันนะใครไม่เข้าใจฟังคลิปครูซ้ำอีกรอบได้นะคะ